สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง SnowFayP อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันในการตีบวกธนูแสงนะครับ อี พี ที่สามนะครับ วันนี้ก็จะนี่นะฮะธนูแสง หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ ก็ตีไปแล้ว สอง อี พี นะครับ อันนี้ก็อีก หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ เป็น อี พี ที่สามนะครับ อันนี้วันนี้จะเริ่มจากบวก สามสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ว่าจะจบที่บวกเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เราเริ่มกันเลย สิบ สามเอ็ดไหม เริ่มคลิปก็ รู้สึกว่าลางไม่ดีแล้วนะฮะ เอาไปสามสิบ โอเค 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 มันอุ่นเครื่อง อุ่นเครื่อง ไป ขึ้นลงอยู่อย่างนี้นะฮะ โอ้โห แย่แล้ว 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 ยี่สิบเจ็ดแล้ว โอ้ย ขึ้นหน่อย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วนๆได้นะครับ แต่แบบว่าวนๆแล้วก็ขึ้นๆไปบ้างนะฮะ โอเค สามสอง สามสาม สามสาม สามสี่ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ขึ้นไป อย่าลง อย่าลง <laughs> เร็ว วนๆแล้วขึ้นไป วนแล้วขึ้นไป สี่สิบนะ คลิปนี้ สี่สิบ ขอ สี่สิบ นะครับ แย่แล้ว ขอแค่ สี่สิบ เองนะ จะให้ ห้าสิบ ก็ได้ แต่ตอนนี้ขึ้นไป สามสิบ ก่อนนะครับ โห มันลงอีกแล้วอ่ะ โหดมากจริงครับเกมนี้ เวลาแตกมันก็แบบ รัวไม่ได้นะ หงุดหงิดมาก ยี่สิบสี่แล้วอ่ะ จาก สามสิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย <laughs> จาก สามสิบ เหลือ ยี่สิบ อะไรครับเนี่ย โอ้ย ไม่ขึ้นด้วยครับ โอ้โห ผมไม่เชื่อเลยเกมนี้ ความโหดร้ายของเกมนี้นะ ที่ทำให้คนเลิกเล่นไปเยอะมากๆนะ จากการตีบวกนะครับ โหดจริงครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เหมือน เรามาตั้งกันใหม่นะฮะ ผมก็เลยไม่กล้าตีธนูมืดต่อเลยนะ เดี๋ยวมาก เลยมาตีแสง ค้างไว้ที่ ห้าสิบ นะฮะ แสงเนี่ยติดรัวๆแบบนี้ได้ไหมอ่ะ เอารัวๆแบบนี้ไปเลย รัวทีได้ไหม มันยากจริงครับ โอ้ยทำไมยากขนาดนี้ ไม่ขึ้นเลยครับ คือเริ่มที่สามสิบครับ ตอนนี้ เราไม่ได้ไปต่อเลย เรา เราลงมาลุ้นว่าให้กลับไปสามสิบเท่าเดิมได้ไหม วนอยู่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอีกแล้วครับ อันเนี้ยมันมาแบบว่าวนเหมือนตอนผม อี พี หนึ่งเลยนะ อี พี หนึ่งเนี่ยผมเริ่มที่ยี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็มาวนอยู่ยี่สิบห้าอีกแล้ว เกมที่โหดมากนะ ตีบวกแบบเก้าเก้านี่ผมยอมใจเลยอะ จบยี่สิบหกครับท่านผู้ชม จบยี่สิบหก น้ำตาจะไหล อี พี สามเราเรานะครับ จบยี่สิบหก โอ้ นะฮะ ก็ผมขอไปซับน้ำ น้ำตาก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี สี่ นะครับ เราไม่ยอมแพ้นะครับ ซัดต่อต้อง ห้าสิบ ให้ได้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ อี พี สาม เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ